ข้าพเจ้า
นายอดุล
นายสิริพงษ์วงแสน
นายอดุลไหลทุ่ง ขอให้สัตย์ปฏิญาณ
ขอให้สัตย์ปฏิญาณ
ว่าข้าพเจ้า
ว่าข้าพเจ้า
จะไม่ยอมเป็นเหยื่อ
จะไม่ยอมเป็นเหยื่อ
ของค่านิยม
ของค่านิยม
การติดสินบน
การติดสินบน
ไม่ใช้อำนาจ
ไม่ใช้อำนาจ
หน้าที่คดโกง
หน้าที่คดโกง
เอาประโยชน์ส่วนรวม
เอาประโยชน์ส่วนรวม
มาเป็นประโยชน์ส่วนตน
มาเป็นประโยชน์ส่วนตน
ไม่ใช้อำนาจหน้าที่ ที่มาเอาเปรียบ เบียดเบียนผู้อื่น จะปฏิพัติจะประพฤติตน ในกรอบของความซื่อสัตย์สุจริต
ในกรอบของความซื่อสัตย์สุจริต
และเคารพกฎหมาย
และเคารพกฎหมาย
อย่างเคร่งครัด รวมทั้งจะร่วมมือ เพื่อสร้างสรรค์ สังคมที่มีคุณธรรม จริยธรรม ต่อต้านการทุจริต